สำนักงานแม่ทัพภาคที่ 4 ปี 2534 ถึง 2537 ได้จัดทำหนังสือขึ้น เพื่อสรุปผลการปฏิบัติงานของ กองทัพภาคที่ 4 ตลอดจนถ่ายทอดแนวความคิดและแนว ทางการปฏิบัติงานของพลโทกิตติ รัตนฉายา แม่ทัพภาคที่ 4 ในห้วงปี 2534 ถึง 2537 ซึ่งครอบคลุมงานทั้งหมดที่กองทัพจะต้องทำเพื่อแก้ปัญหาภาคใต้ และแก้ปัญหาชาติ ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่ให้ทุกคนได้เข้าใจถึงเหตุผล และความเป็นมาของงาน หรือโครงการต่างๆ ที่กองทัพได้ทำไปแล้ว ซึ่งเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง ต่อคนรุ่นหลังสำหรับการปฏิบัติงาน ทั้งในปัจจุบันและในอนาคต คณะผู้จัดทำ พันโท จำลองคุณสงฆ์ สำนักงานแม่ทัพภาคที่ 4 ปี 2534 ถึง 2537 โครงการเพื่อนนายทหารชั้นผู้น้อย เพื่อนนายทหารชั้นผู้น้อย ความจริงแล้วผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น ตั้งแต่อดีตจนมาถึงปัจจุบัน ก็พูดกันอยู่เสมอว่า จะต้องให้สวัสดิการแก่ทหาร ชั้นผู้น้อย แต่ด้วยความจำกัดด้านงบประมาณและจำนวนกำลังพลที่มีมาก ก็อาจจะทำให้การดูแลไม่ทั่วถึง สภาพปัจจุบันต้องยอมรับ ความจริงกันว่านายทหารชั้นผู้น้อยส่วนใหญ่ อยู่ได้ด้วยหนี้สิน กู้เดือนนี้ไว้กินเดือนหน้าอนาคตของบุตรหลานแทบจะไม่เห็นทาง ท่านแม่ทัพเคยปรารภอยู่เสมอว่าในยามที่มีการรบ เราก็ ใช้เขา ขาขาดแขนขาด บ้างก็เสียชีวิต ทุกคนเสียสละเพื่อชาติบ้านเมือง เขามัวแต่รบ เพลินไม่เคยคิดถึงการสร้างฐานะ พอกิจการสู้รบ เสร็จ หันมามองดูตัวเองอีกทีก็รู้สึกว่า จนมาก แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร สมัยที่พลตรีกิตติ รัตนฉายาเป็นผู้บัญชากองพลทหารราบที่ 5 ท่านได้จัดให้มีวงดนตรี คาราบาว มาแสดงเพื่อ หาเงินช่วยเหลือสวัสดิการ รักษาพยาบาลและกองทุนการศึกษาบุตร ให้แก่กำลังพล ในกองพลทหารราบที่ 5 ไว้ทั้งสิ้น 5 ล้านบาท ปัจจุบันเงินกองทุนนี้ ยังคงเป็นสวัสดิการของนายทหารชั้นผู้น้อยอยู่อย่างครบถ้วน เมื่อเป็นแม่ทัพ ก็ได้มองเห็นปัญหาความยากไร้ของลูกน้อง ทั้งกองทัพ และคิดที่จะแก้ไขอย่างจริงจังให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของปัญหาชาติ เพราะถ้าสถาบันทหารอยู่ไม่ได้ ชาติก็คงอยู่ได้ยาก งานชิ้นแรกของแม่ทัพ คือ ให้แนวทางว่าเราต้องพัฒนากับ คนพัฒนาที่มีแนวคิดก่อน โดยการให้มีการเลือกตัวแทนนายทหารชั้นผู้น้อยมาร่วมประชุมกับแม่ทัพ เปิดโอกาสให้แสดงความคิดเห็นอย่างเสรี ตอนแรกไม่ค่อยมีคนกล้าพูดมากนัก แต่ต่อมา การระดมความคิดก็เริ่มขึ้นอย่างน่าภาคภูมิใจ แต่ก็อยู่ในกรอบเฉพาะเรื่องของสวัสดิการเท่านั้นไม่ก้าวก่ายเรื่องของการปกครอง การบังคับบัญชา เมื่อได้ลอง คิดแล้วต่อมาก็เริ่มลองทำ เช่นการตั้งร้านอาหารรวมที่ กองบัญชาการกองทัพภาคที่ 4 การสร้างที่พักผู้โดยสาร การไปทัศนศึกษาตลอด ถึงการจัด วันสถาปนากองทัพ ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่สนุกสนานอย่างไม่เคยมีมาก่อน กำลังพลและครอบครัวมาร่วมกันเป็นจำนวน ไม่ต่ำกว่า 8,000 คน ทั้ง กำลังพลครอบครัวลูกเล็กเด็กแดง สิ่งที่ท่านแม่ทัพอยากจะเห็นมากที่สุดคือ การให้นายทหารชั้นผู้น้อย มีที่ดินเป็นของตัวเองอย่างน้อยที่สุดคนละ1 ไร่ ได้เริ่มจัดทำโครงการ ที่ดินสวัสดิการที่ค่าย วชิราวุธเป็นแห่งแรก โดยยืมเงินจากกองทัพบกมา ดำเนินการจนเป็นผลสำเร็จสามารถแบ่งที่ดินให้กับกำลังพล ตามเป้าหมาย อย่างไรก็ตาม การผ่อนส่งธนาคาร และการซื้อดินแม้ว่าจะ ถูกแต่คงเป็นภาระหนักสำหรับข้าราชการชั้นผู้น้อย ท่านแม่ทัพจึงดำริให้ ทดลองเลี้ยงปลาดุก แบบครบวงจร โดยให้กองกำลังพลทหารพรานกองทัพภาคที่ 4 เป็นหน่วยรับผิดชอบ กองทัพได้ สนับสนุน เงินยืมให้จำนวน 300,000 บาท เพื่อทำการทดลอง เพาะ ลูกปลาดุกในค่ายวชิราวุธและนำไปเลี้ยงในบริเวณ บ่อ ที่ดินสวัสดิการของแต่ละคน ซึ่งบ่อนี้มีอยู่ทุกแปลงปรากฏว่าการทดลองได้ผลดีมาก ทำให้มั่นใจว่าโครงการนี้จะช่วย ให้กำลังพล นำเงินไปผ่อนที่ดินของตน โดยไม่เดือดร้อน นอกจากนั้นท่านแม่ทัพยัง ส่งเสริมให้กำลังพล รวมกลุ่มกัน พัฒนาอาชีพและรวมกลุ่มกันจัดตั้งเป็น กลุ่มออมทรัพย์ โดยท่านได้จัดหากองทุนให้ ทั้งหมดก็เป็นเรื่อง นำไปสู่ คำกล่าวที่เคยพูดว่า กองทัพจะต้อง มีสถานภาพเหมือนขนมเปียกปูน คือไม่แบ่งแยก เป็น ชนชั้น หยิบตรงไหนก็ เหมือนกันหมด ซึ่งเป็นแนวทางที่เคยกล่าวมาแล้ว โครงการอีกโครงการหนึ่งซึ่งโดดเด่นอย่างมากคือการส่งกำลังพลไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอล การส่งกำลังพลไปฝึกงานที่ประเทศอิสราเอล ด้านการป้องกันประเทศกับการพัฒนาพื้นที่ชายแดนในส่วนของกองทัพภาคที่ 4 นั้น ได้ทำไปแล้วหลายเรื่อง ซึ่งต้องนำทุกอย่างมาไว้ในหน้าเดียวกันจนเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนกล่าวคือการตั้งหมู่บ้าน ให้กับอดีตจคม.กลุ่มใหม่บ้านปิยมิตร 1-5 การตั้งหมู่บ้านให้อดีตจคม.กลุ่มเก่าบ้านรัตนกิติ 1-4 หรือบ้าน จุฬาภรณ์ พนา 9-12 ซึ่งเป็นหมู่บ้าน ทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ชายแดน นอกจากนั้น ยังเป็นหมู่บ้านที่ทางราชการได้จัดตั้งตามโครงการปชด.อพป.ซึ่งในอนาคตหมู่บ้านเหล่านี้จะต้องได้รับการพัฒนา ให้มีความเข้มแข็งสามารถป้องกันตัวเองได้และเมื่อนำหลายๆหมู่บ้านเข้ามารวมกันเป็นระบบ ก็สามารถป้องกันประเทศได้ ปรัชญาของ การป้องกันประเทศที่สามารถเข้าใจได้ง่าย แม่ทัพกิตติ ของแม่ทัพกิตติก็คือการสร้างกำแพงคนกำแพงบ้าน เพราะทุกประเทศทั่วโลก ต่างใช้พลังอำนาจของชาติที่มีอยู่ทั้งหมด ในการป้องกันประเทศ ไม่ใช่เพียง ทหารประจำการแต่เพียงอย่างเดียว อิสราเอลนั้นได้ชื่อว่า เป็นประเทศที่ มีเกียรติประวัติ ทางการรบและการป้องกันประเทศเป็นเยี่ยมที่สุด นอกจากนั้นอิสราเอลยังสามารถ พลิกฟื้นทะเลทรายให้เป็นแหล่ง ผลิตทางการเกษตรและอุตสาหกรรม ได้อย่างมหัศจรรย์ ควรแก่การศึกษาและนำมาปรับใช้ให้เป็นประโยชน์ ในประเทศของเราได้ ท่านแม่ทัพมีความคิดว่าเราควร ให้กำลังพลซึ่งเป็นทหาร ไปเป็นแกนนำตามหมู่บ้านบริเวณชายแดน ให้สามารถเป็นผู้นำตามธรรมชาติ ในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม ตลอด จนเป็นผู้นำในการป้องกันประเทศได้ด้วย จึง จะต้องเริ่ม ที่ การพัฒนาบุคลากร โดยส่งไปฝึกงาน ประเทศอิสราเอลเป็นเวลา1 ปี ขณะนี้กองพลทหารราบที่ 5ได้ จัดส่งกำลังพลไปฝึกงานที่อิสราเอลแล้ว1รุ่นจำนวน30คน เมื่อวันที่10กันยายน 2536 ใช้เงินยืมจากกองทัพภาคที่ 4และรุ่นที่ 2ไปอีก จำนวน30คน เมื่อ15สิงหาคม พ.ศ. 2537 โครงการส่งกำลังพลไปอิสราเอลนี้นับว่าเป็น ผลอย่างมหาศาล ที่ไม่อาจจะคิดคำนวณได้ในหลายทางคือ นอกจากเป็นการพัฒนาบุคลากร ด้านความคิดความรู้ความสามารถประสบการณ์และเศรษฐกิจของตนเองแล้วยังสามารถนำความรู้นี้ไปเผยแพร่ ต่อชาวบ้านเป็นประโยชน์ในการพัฒนาความเป็นอยู่ตามยุทธศาสตร์การป้องกันชายแดน อีกด้วย นับเป็น แนวความคิดที่ ค่อนข้างจะแปลก ซึ่งความจริง เรื่อง เหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของกองทัพ แต่ เราได้จำว่าทุกอย่างจะต้องมาอยู่ในหน้าเดียวกัน ตามภารกิจคือ ป้องกันประเทศและพัฒนาประเทศ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ในงานของกองทัพภาคที่ 4ซึ่ง ไม่มี ใครรู้ ริเริ่มโครงการคอมพิวเตอร์ คือการนำคอมพิวเตอร์มาใช้ในกองทัพภาคที่ 4 กองทัพภาคที่ 4 เห็นว่า ในปัจจุบันเราสามารถใช้ความเจริญทางเทคโนโลยีด้านคอมพิวเตอร์มาใช้กับงานด้านการทหารด้วย เพราะระบบคอมพิวเตอร์นั้นจะช่วยให้การทำงานเป็นไปด้วยความสะดวก และรวดเร็ว เป็นการสร้างกองทัพให้มีความทันสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง บุคลากรของกองทัพจะได้ศึกษาเรียนรู้การใช้คอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญของมนุษย์ ในโลก แห่งอนาคต แนวความคิดในการใช้คอมพิวเตอร์ของกองทัพนั้น มุ่งจะใช้ ในการเก็บข้อมูลและการสื่อสารข้อมูลของหน่วยทหาร สามารถนำมาใช้ได้กับงานประจำการ งานสนาม และระบบการป้องกันประเทศ กล่าวคือ ด้านยุทธการ สามารถใช้ ฝึก การจำลองยุทธ เคลื่อนย้ายและใช้กับ ระบบงานเอกสารของหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการฝึกการยุทธการศึกษาทั้งมวล ด้านการข่าว ได้ใช้ในการเก็บข้อมูล ข่าวสารและข่าวกรอง การจัดลำดับ การประเมินค่าวิเคราะห์ การวิเคราะห์ การตีความ รวมทั้งการใช้คอมพิวเตอร์ในระบบ รายงาน ข่าวสารเร่งด่วน ด้านกิจการพลเรือน ใช้ในการรวบรวมข้อมูล ด้านมวลชน เกี่ยวกับหมู่บ้าน อาชีพ ของประชากรรายได้ การประเมินผลโครงการช่วยเหลือประชาชนรวมทั้งงานอื่นๆ ที่ เป็นความสัมพันธ์ระหว่างทหารกับประชาชน งานด้านส่งกำลังบำรุง เป็นการเก็บข้อมูล ในการจัดหา การจำหน่ายจ่ายแจกสป.อาวุธยุทโธปกรณ์ของหน่วย งานด้านธุรการและกำลังพล ใช้ในการเก็บข้อมูลและจัดระบบเอกสารประวัติและงานอื่นๆ ตามความ คิดริเริ่มของผู้ใช้ เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พ.ศ. 2534 กองทัพภาค 4 ได้จัดซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ พร้อมด้วยเครื่องพิมพ์จาก Network Computer and Office Product จำนวน 14 เครื่อง รวมทั้งจัดหาอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เพื่อเชื่อมโยง ภายใน ให้สามารถใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม้ว่าในปัจจุบันการใช้คอมพิวเตอร์ของกองทัพภาคสี่อาจยังไม่เป็นไปตาม เป้าหมายและวัตถุประสงค์ แต่เชื่อว่าในอนาคต คงมีการพัฒนาใช้ประโยชน์กันอย่างกว้างขวาง ตามความเจริญก้าวหน้าในสังคม ยุคโลกาภิวัตน์ ที่พูดนี้หมายถึง สิ่งที่ทัพภาคสี่ได้ทำในปี 2534 สมัยนั้นกองทัพยังไม่ได้ ใช้คอมพิวเตอร์ และในห่วงนั้น บอกกองบัญชาการทหารสูงสุดได้ส่งคนมาดู งานคอมพิวเตอร์ของทัพภาคที่ 4ด้วย แม่ทัพเคยกล่าวในที่ประชุมว่า เราจะช่วยกัน สร้างภาคใต้ ให้มีความเจริญรุ่งเรือง เช่นเดียวกับศรีวิชัย ในอดีตอีกครั้ง ทำให้กองทัพภาคสี่ มีโครงการที่โดดเด่นโครงการหนึ่งในขณะนั้นคือ โครงการศรีวิชัย โครงการศรีวิชัย ทุกวันนี้ ต้องยอมรับว่าสังคมกำลังมีปัญหา ซึ่งเมื่อก่อนเราไม่เคยรู้สึก แม้แต่จะมีใครมาบอก เราก็ไม่เชื่อ มองว่าเป็นเรื่องเหลวไหล เช่น ปัญหาสิ่งแวดล้อม ปัญหาความ ขาดแคลนน้ำ ปัญหามูลภาวะ ปัญหาวิกฤตทางการจราจร ในเมืองใหญ่ ปัญหาอบายมุข ปัญหาสังคมเสื่อมโทรม ครอบครัวแตกแยก อันเป็นผลพวงจากการพัฒนาที่ไม่มีทิศทาง คือมุ่งสร้าง ความเจริญทางด้านวัตถุ แต่ไม่เคยพัฒนา จิตใจ ทำให้คน เห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม แม้จะมีความเจริญ แต่คนก็ไม่มีความสุข โครงการศรีวิชัยนี้เกิดจาก บุคคล จากหลายสาขาอาชีพเสนอแนวความคิดต่อแม่ทัพว่าเมื่อเราได้แก้ปัญหา ผู้ก่อการร้ายได้แล้วทำให้บ้านเมืองสงบราบคาบแล้ว ควรจะได้ ใช้เวลาพัฒนาสร้างความเจริญให้แก่ภาคใต้ของเราเสียที หรืออาจจะเรียก ได้ว่าถึงจุดเปลี่ยน จากการแก้ปัญหาความมั่นคง ไปสร้างความมั่งคั่ง กันได้แล้ว แต่โครงการนี้จะต้องไม่เหมือนกับโครงการอื่นที่สั่ง ตรงมาจากเบื้องบน ศรีวิชัยต้องเป็นโครงการของประชาชน ชาวใต้ โดยมีกองทัพเป็น ผู้ประสานงานอยู่เบื้องหลัง วัตถุประสงค์ของโครงการ ก็เขียนไว้ง่ายๆ เข้าใจได้ไม่ยากคือ สร้างความมั่นคงและความมั่งคั่ง ให้ประชาชน ชาวใต้อยู่ดีกินดีมีสุข ทำให้ภาคใต้เจริญรุ่งเรือง เหมือนอาณาจักรศรีวิชัยในอดีตอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นการสร้างศรีวิชัยใหม่ในยุคนี้นั่นเอง แต่ละคำในวัตถุประสงค์ของโครงการนั้น ไม่จะดูง่ายแต่ก็มีความหมายลึกซึ้งเช่นคำว่า อยู่ดีกินดีหมายถึง การมีวัตถุปัจจัยเพื่อการบริโภค เพื่อการอยู่อาศัยอย่างเหมาะสมพอควร ตามทางสายกลาง ส่วนคำว่ามีสุข นั่นก็เป็นเรื่องของจิตใจ การเข้าถึงสิ่งสูงสุด ของทุกศาสนา การสร้างความสุขในครอบครัว ความสุขในสังคม การรู้จักการเสียสละไม่เห็นแก่ตัวเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ทำให้ชาวใต้ทุกคน มีอุดมการณ์ร่วมกันในการสร้างความเจริญเสมือนหนึ่งอยู่ในครอบครัวเดียวกัน หัวใจสำคัญของโครงการศรีวิชัยคือการสร้างความสุขในครอบครัวเพราะครอบครัวเป็นจุดเริ่มต้นของสังคม เมื่อหลายๆครอบครัว เล็ก รวมกันกลายเป็น ชุมชน ซึ่งเปรียบเสมือนครอบครัวใหญ่ ต้องให้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โครงการศรีวิชัยเป็นโครงการสร้างชาติ ถ้าสามารถทำได้ตามแนวทางโครงการศรีวิชัยแล้วชาติก็จะไม่มีวันสลาย ดังนั้น ไม่ว่างานด้านการทหาร การเมือง เศรษฐกิจและสังคม จะต้อง ทำไปสู่เป้าหมายอันเดียวกัน การทหารแบบศรีวิชัยคือกองทัพต้องเป็นกองทัพของประชาชน ยามที่ประชาชนเดือดร้อนกองทัพต้องเข้าไปช่วยเหลือแม้จะต้องสละชีวิตและเลือดเนื้อก็ต้องยอม ขณะเดียวกันประชาชน ต้องปกป้องกองทัพเพราะสถาบันทหารจะต้องอยู่คู่กับ ชาติบ้านเมือง การเมืองแบบศรีวิชัย ต้องยึดถือผลประโยชน์ของชาติเป็นหลักไม่ใช่ผลประโยชน์ ของพรรคหรือของพวก ต้องยึดหลักจารีตประเพณีที่เราเคยมี สถาบันพระมหากษัตริย์ปกครองประเทศแบบ ราชประชาสมาสัยคือพระราชา ประชาชนร่วมกัน ปกครองชาติบ้านเมือง นั่นเอง การเศรษฐกิจแบบศรีวิชัยเป็นเศรษฐกิจที่ไม่เห็นแก่ตัว คนรวยต้องช่วยคนจนพึ่งพาอาศัยกันอย่างเป็นธรรม ไม่มองแต่ผลประโยชน์อย่างเดียวต้องมองด้านจิตใจด้วย เพราะคนรวยอาจจะมีความสุขน้อยกว่าคนจน เพราะความรวย ที่แท้จริงคือ รวยน้ำใจความรวยที่แท้จริงคือรวยน้ำใจ สังคมแบบศรีวิชัย คือการอยู่ ร่วมกันเหมือนเสมือนญาติ รู้จักช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่เห็นแก่ตัวมีอะไรก็ช่วยคิดช่วยกันทำเช่นการลงแขก มาการมาแก่ปุโละ เป็นต้น การศึกษาแบบศรีวิชัย มุ่งสอนให้คนมีความคิด มากกว่ามีความรู้ และสอนให้คนเป็นคนดีมากกว่าเป็นคนเก่ง มุ่งรื้อฟื้นแบบเรียนที่สอนเด็ก ให้มีระเบียบวินัยมีคุณธรรมเช่น อุดมเด็กดี เด็กชายไม่รักหมูเป็นต้น ศาสนาแบบศรีวิชัยมุ่งให้คนเข้าถึงสิ่งสูงสุดของทุกศาสนาคือ การมี ความสุขทางใจ การไม่มีการแบ่งแยก ศาสนาถือว่าคำสั่งสอนที่ดีของทุกศาสนา ให้เข้าถึง สิ่งสูงสุดคือ ศรีวิชัย ผลที่จะได้รับจากการร่วมโครงการศรีวิชัยนั้น มีมาก ถ้าหากคนไม่เคยสัมผัสก็จะไม่เข้าใจ เริ่มตั้งแต่การได้ แนวทางไปสอนครอบครัวตนเองให้เป็นศรีวิชัย นอกจากนั้น ท่านก็จะ มีพวกซึ่งเปรียบเสมือนญาติพี่น้องทั้ง14จังหวัด หาโอกาสอย่างนี้ คงไม่ง่ายนัก เมื่อสังคมดีทุกคนเป็นคนดี อยู่อย่างมีความสุข อยู่อย่างภาคภูมิใจ ตายไปก็ไม่เสียชาติเกิด โครงการศรีวิชัยนี้ เป็นก้าว ไปดัก หน้าของกระแสความเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคต เพราะในขณะนี้คนเราเริ่มออกจากเมืองไปหาธรรมชาติ คนเริ่มหวงแหนสิ่งแวดล้อม เริ่มถามหาความสุขทางใจ ถามหาวัฒนธรรมดั้งเดิมของแต่ละชาติกันแล้ว ถือว่าแนวความคิดโครงการศรีวิชัย นี้เป็นความทันสมัยที่ล้ำยุค ถึงแม้ว่าจะไม่สำเร็จในวันนี้แต่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยทำให้สังคมดีขึ้น